ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ประจำวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้นะคะ ดวงคุณกำลังรอคอยใครบางคนอยู่หรือเปล่านะคะ ช่วงนี้คุณคิดเรื่องบ้าน คิดเรื่องครอบครัว คิดเรื่องงานนะคะกำลังรอข่าวดีนะคะ หลายๆคนกำลังคิดที่จะเก็บเงิน หรืออยากจะเอาเงินไปลงทุนอะไรสักอย่าง คุณจะได้รับข่าวดีจากทางไกล ช่วงนี้การงานค่อนข้างดี หลายๆคนใครคิดที่จะเปลี่ยนงาน มีโอกาสได้เปลี่ยนงาน หลายๆคนกำลังมองหางานใหม่ หรือมองหาช่องทางใหม่ๆในการหาเงินในการสร้างรายได้ คุณกำลังรอคอยนะคะ รอคอยการกลับมานะคะ สร้างครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง ใครที่รอคอยนะคะ ข่าวดีจากทางไกล คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ ในช่วงนี้ งานดีเงินดีนะคะ ช่วงนี้คุณจะขยันเป็นพิเศษ ยิ่งขยันยิ่งได้เงินเยอะนะคะ ช่วงนี้รายจ่ายอาจจะเยอะนิดนึงแต่คุณเอาอยู่นะคะ เด็กให้โชคนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ใครที่รองานมีโอกาสได้งาน ใครคิดจะเปลี่ยนงานมีโอกาสได้งานที่มั่นคงและดี ใครที่ลงทุนทำธุรกิจอะไรไว้นะคะ มีโอกาสได้รับข่าวดี สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้าน เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือ สีชมพู สีแดง สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ เก้า หนึ่ง สี่ แล้วก็ หนึ่ง ศูนย์ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ